ครับสำหรับท่านี้นะครับชื่อท่าว่าหลังนะครับเป็นท่าที่เราต้องเริ่มต้นด้วยการยืนตรงลักษณะแบบนี้นะครับแยกเท้าออกนะครับประมาณช่วงไหล่นะครับวิธีการคือก้าวเท้าไปข้างหน้านะครับมือของเรานะครับจะสามารถเอาไว้ข้างลำตัวก็ได้หรือเอาไว้ที่อกก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของเรานะครับแล้วทิ้งน้ำหนักตัวลงไปนะครับตรงๆลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก้าวกลับขึ้นมานะครับ ทำสลับไปสองข้างนะครับ แบบนี้ครับ ข้างละยี่สิบครั้งนะครับ สามถึงห้าเซตต่อวันนะครับ สำหรับใครที่มีอาการปวดเข่านะครับเวลาย่อลงไปนะครับไม่ต้องย่อเยอะมากก็ได้นะครับย่อแค่พอรู้สึกว่ามันตึงๆแล้วขึ้นมากลับขึ้นมานะครับส่วนสำหรับใครที่ไม่ได้ติดมีอาการเจ็บเข่านะครับสามารถย่อลึกแบบนี้ได้เลยนะครับ ย่อลึกขึ้น แล้วก็กลับมาแบบนี้ได้เลยทำสลับไปเรื่อยๆนะครับทำให้ครบตามจำนวนครั้งนะครับ ฝากติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับข้อเข่าได้ที่ช่องของเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
ปรึกษาใกล้ชิด ทราบโปรก่อนใคร แอดไลน์ ไมรอท หรือ เฟซบุ๊ก Mirottnanospray